Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 เป็นวันอาทิตย์ OTC นะคะ เวลาบ่าย 2นะคะ เข้ามาถึงเหมือนเดิมนะคะ เราต้องตีแนวกันก่อน เรามาหาแนวรับแนวต้านแข็งแรงกัน ตอนนี้เทรนนะคะ เทรนอดีตตอนนี้ขึ้นไปแล้วตอนนี้กำลังปรับตัวลงนะคะ เทรนระยะสั้นคือกลับตัวไปขึ้นทดสอบแนวนะคะ ทดสอบแนวต้านเนาะ แล้วก็ เราก็เห็นแนวต้านเนาะเหมือนเดิมแนวต้านคือจุดที่สูงสุดและเป็น PA ส่งกราฟได้ไกลเกิน 15 แท่ง 10-15 แท่งนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ แล้วเราดูจากตรงไหนว่าแข็งแรงก็คือดูจากการที่เขาส่งกราฟลงมาแล้วเป็นสีเดียวกันหมดเลย ทั้งโซนยิ่งเป็นแท่งใหญ่ๆเลยก็ดีนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นเนาะ ตีกันเลย แนวต้านนะคะจะมีแรงขายนะ ก็ ตีที่ปลายไส้สูงสุดของแนว1เส้น และตีชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนว1เส้นนะคะ เราเอาโดจินี้นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน ก่อนล่วงหน้าก่อนถึงแนวนะคะ ก็ถ้าถึงแนวอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู กราฟคู่อื่นเนาะ พอเราเล่นกันหลายคู่เนาะ เราก็จะดูไม่ทัน เราจะมาเข้า เราจะพลาดจุดที่ดีๆไปนะคะ ตรงนี้มีเส้นกิจด้วยนะคะอ๋อ เราลืมบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยบางทีเรามองไม่เห็นหรอกเส้นกิจนะคะ เรา คือเวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ เราบีบกราฟอะมันทำให้ไม่เห็นเส้นกิจนะคะ เราต้องขยายดูก่อนนะว่าแบบ เขามีเส้นอยู่หรือเปล่า จ๊อบก็จะพลาดตรงนี้บ่อยอยู่เหมือนกันตรงที่ ไม่ได้ขยายกราฟดูก็มองไม่เห็นเส้นกิจ นะคะ แล้วก็ดูนี่ อันนี้เขาส่งเป็นสีแดงเนาะ เป็นแท่งเดียวกันเลย แบบว่าสีเดียวกันเลย นะคะ เราก็ รออยู่ตรงแนวนี้นะ แต่แนวนี้เข้ามาเล่นกับไส้นี้นะคะ ปลายไส้นะคะ ปลายไส้คือจุดเข้าของแรงนะคะ จะมีแรงมากนะคะ เห็นไหม ปลายไส้นี้มีแรงผลักลงมาเป็นแรงขายใช่ไหม คือเป็นโซนด้านบนแนวต้านคือโซนของแรงขาย เป็นบ้านของแรงขาย เพราะฉะนั้นเวลาเขาขึ้นไปเนี่ย แล้วเป็นสีแดงๆหมดเลยเนี่ย แสดงว่าก็มีแรงขายอยู่เยอะนะคะ อาจจะไปยังไม่ถึงแนว อาจจะมาเจอตามเส้นปลายไส้เนี่ย เห็นไหม เขาก็โดนดีดกลับไปได้ กลายเป็น PA แล้วด้วยนะ นี่ เป็นไง เป็น PA แต่ก็มีแนวซ้อนอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าจะกดเข้าก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะ เราตีแนวให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าเร็วเกินไปก็เอาอีก ไม่อยากเสียโอกาสนะคะ ก็เป็นปลายไส้นะคะ เป็นจุดเข้าของแรง อย่างปลายไส้บนด้านบน คือแนวต้านนะคะ ก็จะเป็นจุดเข้าของแรงขาย เวลาเรารอเข้าไปในกราฟแล้วเราต้องรอ ถ้าเจอปลายไส้เราก็ต้องรอดูก่อนเนาะ เพราะว่า ความสะดุ้งสะเทือนระดับไหนนะคะ แนวต้านได้แล้วเรามาดูแนวรับเนาะ แนวรับก็ปัจจุบันคือแนวนี้นะคะ นี่ ซึ่งเป็นแนวเดียวแนวเก่าในอดีตเนาะ คือแนวรับคือแนวนี้นะคะ ยังทำหน้าที่แนวรับได้อยู่นะคะ แต่มาทดสอบหลายแท่งแล้วนะคะ ก็ตีแนวนี้เลย calibrate แนวล่าสุดนี้นะคะที่ส่งไป แล้วก็เก็บปลายไส้ต่ำสุดของแนว1เส้น คือปลายไส้นี้เราเห็นปลายไส้เขียวใช่ไหม นี่จุดเข้าของแรงซื้อนะคะ ด้านล่างคือแนวรับ แนวรับจะเป็นแรงซื้อนะคะ ถ้าลงมาก็โดนแท่งเขียวตบกลับ นี่คือ แรงเยอะนะ นี่ เพราะตรงนี้เป็นบ้านของแรงซื้อทั้งหมด เห็นไหมคะว่าเขียวแข็งแรงขึ้นไป เล็กไปแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ดูแล้วน่าจะมีแรงเยอะอยู่นะคะ ก็ตีเสร็จแล้วเนาะ ก็ กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วไปกราฟต่อไปค่ะ GU ก็แข็งแรง แข็งแรงอยู่นะคะ เคลียร์แนวเก่าก่อนนะ เคลียร์แนวเก่าก่อนเลย อันนี้เขามาเจอของ calibrate ที่อันนี้นะ แล้วก็โดนตบกลับลงไป งั้นเราเลือกแนวนี้นะคะ เพราะอะไร นี่ไง ก็ส่งแดงมาเหมือนกัน แดงยาวเหมือนกัน มีแค่ doji แบบนี้เขาเรียกว่าจุดพักตัวเฉยๆนะคะ แบบว่าไม่ใช่แรงเข้าเยอะแยะ คือพักตัวแล้วไปต่อ พักตัวแล้วไปต่อนะคะ แล้วก็ตีชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนว1เส้นสำหรับแนวต้านนะคะ และชิดที่เนื้อ calibrate นะคะ ต่ำสุดของแนว1เส้น calibrate ด้วย PA ถ้า1แท่งเทียนเรียกว่า doji แต่ถ้า2แท่งเทียนเรียกว่า แดงกลืนกินนะคะ เห็นไหมไส้เขามาเล่นไปแล้วนะ โดนดีดกลับห่างจากแนวอยู่นะคะ แต่อันนี้มีแนวซ้อนอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เป็น แดงกลืนกินด้วยนะ เรามาต่อข้างล่างเนาะ แนวรับนะคะ แนวรับเราเห็นอะไร ตรงนี้ก็แข็งแรง แต่ตรงนี้ก็แข็งแรงนะคะ กลับลงมาน่าจะเกิน 15 แท่งแน่นอนนะคะ ดูกราฟที่เขาส่งกราฟ ด้านบนแนวต้านผลักกราฟลงมาได้ไกลเกิน 15 แท่ง และก็แนวรับ ดีดกราฟผลักแอร์ดีดกราฟกลับไปตกกราฟกลับไปได้เกิน 15 แท่งเหมือนกันนะคะ อันนี้เรามา calibrate แนวนี้ใช้แนว calibrate นะ อันนี้เลยเป็นแนวกว้างนะคะ เพราะเราจะรวบเป็นแนวล่างด้วย เพราะว่าไส้เขามาถึงใกล้แนวแล้ว เราก็ตี แนวซ้อนนะคะ แนวซ้อนเอาที่ปลายไส้นะ แนวซ้อนเลือกสีขาวนะคะ แต่ มีเส้นกิดอยู่ด้วยโหแนวนี้ครบครันมากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้วจะแรงไหม เพราะว่า OTC เขาชอบตามเทรนนะคะ แต่เราต้องมาดูหน้างานอีกทีนะ อันนี้เรายังไม่ได้ดูนะ อันนี้ถือว่าครบครันมากนะคะ มีแนวรับนะ มีแนวเนื้อ แนวไส้ มีแนวซ้อน และมีเส้นกิดนะคะ ครบครันมาก EU มีให้เล่นแค่4คู่นะ OTC เป็นเทรนลงนะคะ เทรนลง เทรนลง เคลียร์แนวเก่าก่อน สิ่งที่เราเห็นเลยส่งกราฟมาได้ แข็งแรงเลย ก็อันนี้ก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่ แต่ยังไม่ถึง15แท่งนะ แต่ถ้าเขาดีดกลับไปก็เกิน15แท่งแหละ เอาได้นะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราตีได้นะ <laughs> เดี๋ยว ผู้ติดตามจะเข้าใจผิด เราเลือกที่แนวนี้นะ คาลิเบตเนาะ แนวนี้เขาขึ้นมาปิดไปแล้วอะแต่เราอะยังชอบแนวนี้อยู่นะ เพราะว่าเขาเป็นเส้นกิดไม่ใช่อะไร เขามีเส้นกิดไงก็สีเหลืองไป แล้วแนวรับล่ะ ย้อนนะคะ แบบนี้ที่เขากำลังลงมาอยู่เราต้องย้อนนะคะ ย้อนเพื่อหาแนว ไม่มีแนวเล่นยากเล่นลำบากนะคะ ไม่มีเหตุผลในการเข้าเราจะไม่เข้านะคะ มันจะมีความเสี่ยงสูงต่อออเดอร์นะคะ เราเข้ามาเพื่อทำกำไรนะคะ ไม่ได้มาเสียเงิน เพราะฉะนั้นก่อนเข้า ก็ กรุณา ดูความเสี่ยงกันให้ดีๆก่อน ปรารถนาดีจาก Trading Job นะคะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เอาแนวนี้เลยนะ จริงๆโดจิเทาก็สวยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาดิด เดี๋ยวเรารู้ เราดูเอง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ขอรวบนะคะ เพราะว่าเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดเลย นี่แนวซ้อน แนวซ้อนทั้งหมดเลยนะเนี่ย ซ้อน คราวนี้เขาลงมาไม่รู้จะเล่นกันแนวไหน เราต้องตีแนวซ้อนด้วยนะคะ แนวซ้อนดูยังไง ดูตรงที่มีไส้มีเนื้อเข้ามาเล่นกันบ่อยๆ เล่นกันเยอะๆ แนวนี้นะคะ สีขาวไป เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็มาเล่นกันไว้ นี่ ส่วนใหญ่มาเล่นกันนะ ก็เลือกที่แนวนี้นะคะ อีกแล้วแนวนี้มีความครบครันตรงที่มีเส้นกิดอีกแล้วนะคะ มัว เส้นกิดก็สีเหลืองนะคะ แต่แนวกว้างไปเนาะ เราน่าทำทีละแนวอะกว้างไปอะ เดี๋ยวมาดูก่อน ลงมาในแนวละ เรามา calibrate ขยับมาที่ calibrate ที่แนวสีแดงนะเดี๋ยวโดจิแดงนะคะ ลงมาในแนวแล้วด้วยนะ จะมาเจอแนวที่2นะคะ แต่เราอยากรอที่แนว3จะใช้คำว่ารอได้ไหม ยังไม่มีใคร อ้าว อันนี้หลุดไปแล้ว โห อันนี้ข้ามแนวหลุดไปแล้วนะคะ มาเล่นกับแนวบนนะ แนวนี้เขาไม่สนใจเลย ข้ามได้เลยเหรอ ถ้าเป็นแนวบนสุดที่เราเห็นเนาะ อย่างนี้เนาะ อ๋อ อันนี้ยังไม่บนสุดนะ ถ้าบนสุดต้องเป็นอันนี้นะคะ บนสุดคือแนวสำคัญเอาไว้สำหรับเบรก10ล้อนะคะ ทุกท่าน ได้ใต้แนวอีก ปล่อย มาดูว่า ตรงนี้มีเส้นกิจนะคะ ที่ลงมาแล้วจะสามารถผลักกราฟขึ้นไปได้ อันนี้เราได้จุดที่ไม่ดีนะคะ คือเขาขึ้นไปที่แนวแล้ว แล้วจ๊อบกดแล้วเขาตบกลับลงมา ได้จุดที่ใต้แนวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อีก14นาที 14วินาที อย่าลงมาแรงนะคะ ลงมาแรงเจอเส้นกิจตบกลับด้วยนะ ไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มี master bar สีเขียวซึ่งเป็นแรงซื้อใหญ่ๆอยู่นะ ใจเย็น ใจเย็น โอเค หมายแรกชนะไปนะคะ ยังตีแนวไม่เสร็จนะ แต่ว่าพอดีเข้ามาแล้วเปิดเจอพอดีเขามาเล่นกับแนวบน เห็นไหมแนวบนสามารถอยู่10ล้อได้ เพราะอะไร ตรงนี้มาเป็น10ล้อก็จริง แต่ว่าตรงนี้เขา ทิ้งไส้เข้ามาทดสอบนะคะ ไส้มาถึงเนื้อ ไอ้ไส้มาถึงแนวแล้วนะคะ การที่เราจะรอแท่งยืนยันแนวคือแท่งนี้ใหญ่แต่แท่งเนี้ยเล็กลง แถมมาทิ้งไส้ไว้คือมาทดสอบแล้วไม่ผ่านแนว ทิ้งไส้ไว้นะคะ ปิดได้ใต้แนว เพราะฉะนั้นแท่งนี้เป็นแท่งยืนยัน แท่งที่เราจะเข้าต่อไปก็คือแท่งนี้นะคะ เลือกการที่เขาเข้าไปที่แนวอ่ะ เข้าไปในแนวที่ลึกที่สุดที่จุดที่ดีที่สุด แล้วเราค่อยกดนะคะ ขนาดจ๊อบเลือกที่แนวแล้วยังกดมาติดข้างล่างด้วยความที่กราฟกระชากนะคะ ก็ไม้นี้ชนะไปค่ะ มีความเสี่ยงไหม มีความเสี่ยงที่ว่าถ้าลงมาตรงนี้มีเส้นกิจ ถ้าลงมาถึงเส้นกิจอ่ะ เขาอาจจะโดนตบกลับไปได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแท่ง master bar เป็นแรงซื้อเขียวใหญ่นะคะ ก็ แต่ว่าข้างบนนี้ก็เป็นแนวข้างบนแล้วเนาะ สุดของอันนี้แล้วก็ ถือว่าไปได้ เห็นไหม โดนกระชากลงมาอีกแล้วนะคะ โอ้ยเสียว อย่าหลอกแล้วนะ เมื่อกี้เธอปิดใต้แนวนะ ลงมาให้ได้ ลงมาให้ได้ อย่าเป็นไส้น้ำร่องสิ ลงมาก่อน โอเค ลงมา ลงมาเลยจ้า ลงมานะจ๊ะ อย่าขึ้นไป ลงมาค่ะ โอเค ไม่ค่อยอยากเบิ้ลเลยนะ แต่เขาได้จุดที่ไม่ดีเนาะ เมื่อกี้ ไม่ใช่ได้จุดที่ไม่ดีหรอก เขาขึ้นกลับไปอีก ก็คือ ตรงเนี้ยเขาลงมาแล้วเป็นแท่งใหญ่ก็จริง แต่มาชนแนวตรงนี้ เขาเด้งขึ้นไปปิดเข้ามาในแนว แต่ยังไม่ผ่านแนวเนื้อของแนวซ้อนนี้นะคะ พอแท่งถัดมา เขาขึ้นกลับขึ้นไปบนแนว ขึ้นไปรับแรงขายบนนี้นะคะ จากปลายไส้ของแท่งโดจินี้นะคะ คราวนี้เขาโดนผลักลงมาได้ ปิดได้ในแนว เป็นโดจิปิดในแนวนะคะ พอแท่งเข้า เราก็เลยรอให้เขากลับไปใกล้ๆไส้นี่แหละ แต่ว่าแท่งแรกอะคิดว่าเขาจะไปไม่ถึงก็เลยเข้าไปก่อน ไม้แรกที่แนวนะคะ ที่แนวเนื้อนี้เลย พอคราวนี้เขาขึ้นไปอีก เขาขึ้นไปเกือบถึงไส้เนาะ เราก็เอาละ เขาต้องขึ้นไปแถวไส้ เพราะเป็นไส้นำร่องเนาะ เขาสามารถปิดได้เป็นเต็มแท่งอยู่ ก็เลยพอขึ้นไปอีกก็เลยกดนะคะ กดลงอีกหนึ่งรอบ ก็2ไม้นี้ก็ชนะไป เขาปิดได้ใต้แนว แล้วก็แรงขายเข้าแรงมากนะคะ เป็นแท่งใหญ่เลย เห็นไหม ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมด 3 ไม้ชนะ 3 ไม้ติดจบงานนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจนะคะ การตีแนวและการเข้า rejection ที่แนวรับแนวต้านของจ๊อบนะคะ ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ๊อบลงนะคะ และก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ